สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ผู้สุคนเด้อเจอกับบ่าวตุ้ยนุ้ยพาจ้วด Channel เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องกดคอมเมนต์เด้ออยู่จังหวัดใดแขวงใดเด้อพี่น้องเด้อฝากคอมเมนต์เด้อทักทายกันไหลพี่น้อง
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาพบพ้อกันเด้อมีแขกรับเชิญผู้หนึงเด้อ
อ่า
น้องชายน้องชายเนาะพี่น้อง
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี นี่เด้อ
อ่ากดไลค์กดแชร์ให้อ้ายเพิ่นเด้อเนี่ย
เบียร์มันเป็นยัง กินเบียร์อะไร
ซ่องบ่าวตุ้ยนุ้ยพาจวดครับ
บ่เป็นหยังกิน มื้อนี้บ่มีหยังไรพี่น้อง มีก้อยปลามาสู่พี่น้อง
ปลาแซ่บๆนะพี่น้อง
ได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อ มันโยก พี่น้องเอาพริกกันบ่มีเอาพริกหยวกเอา
คืนบางนึงนี่ก็บ่ไปเอา
บ่มี
ห้องใหญ่ทุกปีอ่ะ
โอ้พี่น้องมามามื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวเลยพี่น้องกินข้าวสวยเอา
เติมเสื้อของให้อ้ายเพิ่น
เอาคืนนี้วะ มันเห็นหนาบ่
น้ำใสๆมีฟองพี่น้อง
บ่เห็น แซ่บๆอ่ะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องกิน
อืมไป มามาเอ้ยมา
น้ำเก๊กฮวยหน่อยหนึง
อีกหน่อยเอามา
อ่ะต้นต้นเก๊กฮวย
อ่าชนชน
บ่
อ่าชนเอ้ยชน เก็บหอยหวาน
หวานๆพี่น้องเก๊กฮวยชื่นใจ เอาเอาไรยาหางพี่น้องกินมาแซ่บๆไหลมา
อ่ะเทข้าวให้น้องด้วยสิอ้าวตายแล้วเทกินคนเดียวอ้าวเวนเสีย
เอาจับ
ขอบคุณครับ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้ำกัน คือเก่า แบบ แบบจิ้มจุ่มเลยเนาะต้มต้ม ต้มอันนี้ ต้มอันนี้พี่น้อง ไปใหญ่คักพี่ได้นี่ คักคักพี่น้อง
เห็นกล้ำน้อยหนึ่ง
มามาพี่น้อง
เห็นได้ล่ะ
แซ่บพี่น้อง โอ้บ่อยากคักพี่ใดปานใดพี่น้องเอ้ย เขาสวยบ่เข้ากัน นะคือได้กับมี
มาซื้อตอนเที่ยงคืนมันจะมีละตุ้ย
สุดยอด
แซ่บพี่น้อง อืม ปลากระดองครับวะ
หวานๆจักบาทพี่น้อง ส่งตรงจากประเทศลาว
แซ่บ
หวานกรอบ
ทำไมไม่เอาถ้วยมาให้ใส่โต๊ะเถอะ
อืม
ซุปเขียวกิน
จองไงสดอ่ะ
ยายตุ๊กกี้ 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 ยายกี้ มาสิคะ
แซ่บพี่น้อง
จำไร ผักกับกับกรอบกรอบพี่น้อง
เห็นแต่หมอห่อนพี่น้อง คอยเว้นอยู่ข้างหลัง นี่แอนนำพี่น้อง ปลาเผาพี่น้อง หลายอย่างขนาดพี่น้องเอ้ย
มาสิคะ หญิง เอานั่งตรงนี้ก็ได้
มามาเลยมา
อือฮึปิดปิดปิด
ผิดกฎเขา ผิดกฎ ไม่ให้เปิดเพลง
พี่ก่อนยาย
มันบ่ได้เข้า
เอาอะ มันดูดว่าแห้งคือหยัง ไม่เอา
เรามีใหม่ไง
มันท่านพันกดพันเกณฑ์เนาะ แซ่บเนาะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
บ่ได้กินเทิงแล้ว กินใบใบใบไม้แห้ง ฮะ
สะเดา
ลืมตัวบอกผมนี่ไปเอาข้าวเมา
พริกหยวกวะเนี่ย
อืมตอนนี้
เบิ่ง
มันบ่มีพริกนะ
ยายตุ๊กกี้มาสิ อืม
มันหวาน
มันหวานพี่น้อง
เอาใส่นี่
อู้เผ็ด เผ็ดอยู่เด้อพริกหยวก
เผ็ดแต่บ่
มันตัดไป
บ่เผ็ดนะ
เนาะ
เราจะออกเพชรๆสักก่อน
มันเป็นน้ำมันนี่บ่ อืม พักมาเบิดปัวพี่น้องเอ้ย
ได้สดว่ะ ถ่ายคลิป
อืม จังนั้นที่อ่ะ